สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งนะคะ รถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามาอัปเดตในส่วนของรถกระบะกันอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่เพชรยนต์ค่ะนะคะถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีการมูฟรถนะคะไปสาขาสุวินทวงศ์ไปเป็นร้อยกว่าคันเลยนะคะแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอรถล็อตใหม่ๆเข้ามากันนะคะแล้วก็ตอนนี้ด้านหน้าก็กลายเป็นรถกระบะกันหมดแล้วนะใครสนใจรถกระบะสวยๆรถกระบะพรีเมียมคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถเข้ามารับชมเข้ามาทดลองขับเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยนะคะกับรถกระบะไม่ว่าจะเป็นตัวสี่ประตูบ้างนะคะตัว Smart Cab บ้างมีตัวยกสูงบ้างตัวเตี้ยบ้างนะคะทั้งเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้ค่ะส่วนใหญ่แล้วนะรถกระบะของทางเพชรยนต์จะมีเป็นโตโยต้าอิซูซุแล้วก็จะเป็นตัวนิสสันนะคะก็จะมีอยู่ประมาณสามแบรนด์นี้นะคะพวกมิตซูบิชินะคะนานๆทีจะมีเข้ามาส่วนใหญ่แล้วเราจะ ขายเป็นพวกรถตลาดมากกว่านะคะซื้อง่ายขายคล่องเพราะว่ารถพวกนี้ จัดยอดได้เต็มนะคะก็สามารถที่จะดันฟรีดาวได้อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพามาไล่เรียงกันนะคะขอพามาดูคันแรกด้านริมฝั่งนี้กันก่อนรถกระบะรีโวนะคะตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยมาพร้อมแครี่บอยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน เป็นตัว Smart Cab ค่ะทะเบียนสองทพุเท่าออ่างแปดเก้าศูนย์หกกรุงเทพมหานคร คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ J Plus เป็นตัว Z Edition ก็คือเป็นตัวเตี้ยนั่นเองปี สองพันยี่สิบ คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสามร้อย นะคะ ไม่อยู่เพียงแค่สอง อ่ะไม่แสนหกขอโทษทีค่ะคันนี้ไม่แสนหก นะคะไม่แสนหก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นตัว J ภายในได้เป็นเบาะผ้า นะภายในได้เป็นเบาะผ้าค่ะเป็นเกียร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Smart Cab นะคะเป็น cab เปิดได้เดี๋ยวเบาะด้านหลังเรามีการใส่ให้นะเราไม่ได้ให้ไปแบบนี้นะเดี๋ยวมีการใส่เบาะให้ค่ะ สาม แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ใครสนใจนะคะ ไมล์แสนหกค่ะ มาพร้อม Carry Boy ปี ยี่สิบ แล้วได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ นี่ ได้เกียร์ออโต้ด้วย อ่า สนใจทักเข้ามาได้เลย มาดูคันด้านหลังฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตสลับไปเป็นเหมือนหน้าหลังหน้าหลังละกันเนาะ ตัวนี้เป็น Isuzu ค่ะนะคะ เป็นตัว D-Max สี่ ประตูยกสูงนะคะ คันแรกเป็นตัวเตี้ยนะคะ เป็นตัว Z Edition นะคะ Revo นะ ปี ยี่สิบ สองจุดสี่ เจ ส่วนตัวนี้จะเป็น Isuzu ค่ะนะ เป็น Isuzu D-Max สี่ ประตูมาพร้อม Carry Boy เหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z ปี ยี่สิบ เหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้เป็นตัวยกสูงไง คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ประมาณ อ่า หมื่นนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนี่ค่ะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนัง ตัวนี้จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทเกียร์ออโต้ค่ะ นี่ค่ะ คือคอนโซลด้านหน้า สนใจก็ทักมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูภายในได้เป็นเบาะหนัง ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เครื่องประหยัดด้วย หนึ่งจุดเก้า เป็นตัว Z มาพร้อม Carry Boy นะคะ มาพร้อม Carry Boy นี่ค่ะ ด้านท้าย สภาพสวยเดิมค่ะพี่จ๋า มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยนะคะ เวลาถอยหลังเขาก็จะมีกล้องผ่านหน้าจอให้ด้วย นี่ค่ะ อ่ะ สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะ นี่ค่ะ แล้วมาดูตัวนี้ค่ะ เป็นกระบะตัวเตี้ย อันนี้ทะเบียน ห้าศูนย์สี่สี่ นะ ตัวนี้ สามสองเก้า สาม ทอพุเท่าต่อเต่า สามสองเก้า เป็นตัว Smart Cab เป็นตัว Z Edition เป็นตัวเตี้ยค่ะ นะ แต่ตัวนี้ไม่ได้มี Carry Boy คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน อ๋อ อันนี้ได้ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ ห้าหมื่นสองพัน โล เป็นตัว สองจุดสี่ Entry ไมล์ ห้าหมื่นสองพัน โล อ่า เป็นตัว Entry ตัวเริ่มต้น แต่เจ้าของเดิมมีการหุ้มหนังมาให้ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะนะคะ พวงมาลัย พวงมาลัยสี่ก้าน เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทไมล์ ห้าหมื่นสองพัน โล นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆ ปี ยี่สิบเอ็ด ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นี่ สนใจทักเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ ปี ยี่สิบเอ็ด ด้วย เป็นตัว Z Edition นี่ค่ะ ส่วนคันนี้ อ่ะ มาต่อคันนี้ก่อนละกันนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ สามขอไข่นอหนู หนึ่งแปดสี่เก้า เป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูนะคะ กระบะยกสูง สี่ ประตู สีขาวนะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกด้วย คันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด พี อ่า เป็นตัว แซด พี ค่ะ เป็นตัวกลาง ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัวรองท็อป ไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน โล เลขไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน โล ได้ปี ยี่สิบสอง ไง สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โอ้ ประมาณ สาม ปีเองค่ะ พี่จ๋า ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัว แซด พี เป็นตัวรองท็อปเลยนะ กระบะยกสูง สี่ ประตูค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมทะเบียน สาม ขอไข่นอหนู หนึ่งแปดสี่เก้า กรุงเทพมหานคร นี่ค่ะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย เปิดดูภายในสักนิดนึงนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง ตรงนี้ก็แบบว่าตัวสะท้อนแสงนะคะ คือกันรอยเนาะ ได้เป็นเบาะหนังพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะ ได้หน้าจอใหญ่มาก เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน โลเอง ไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน โลนะคะ เลขไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน โล ใครสนใจ เข้ามาลองขับเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ นี่ค่ะ สนใจทักมาได้เลยจ้า มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วย ตัวนี้นะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เอ่อ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน อยู่ประมาณนี้ค่ะนะคะ หมื่นสามพัน นี่ แล้วก็มาดูคันนี้เราเลยเราจะเราจะสลับบนล่างเนาะ มาคันนี้ค่ะ เป็นตัวนิสสันนาวาร่านะคะ เป็นตัวคาลิเบอร์นะคะ เป็นตัวแคป นี่ค่ะ ลวดลายพร้อมลุยนะคะ พร้อมลุย มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ มาดูภายในกัน ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โลเอง แต่ตัวนี้จะได้เกียร์แมนนวลนะคะ ได้เกียร์แมนนวล พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวาค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน โล คันนี้นะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เองปี สิบเก้า ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน สามแสนเก้าหมื่น เอ่อ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ อยู่ประมาณนี้ เจ็ดแปดพัน ไม่เกินนี้ค่ะ ใครสนใจตัว Smart Cab คันนี้นะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ถ้าในเรื่องของดอกเบี้ย ดอกเบี้ยตัว สี่ ประตูจะถูกกว่าตัว Smart Cab นะ นะ จะถูกกว่า เขาจะตีเป็นรถเก๋งนะคะ แต่รถกระบะดอกเบี้ยนะคะ อาจจะสูงขึ้นมาจาก สี่ ประตู ถ้าเป็นตัว Smart Cab ประมาณ ประมาณ หนึ่ง บาทนะคะ ก็ถ้าเป็นสี่ประตูดอกเบี้ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้า นะคะ สองจุดหกเก้า สี่ปีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวแคปนะคะ จะอยู่ประมาณ เอ่อ ดอกเบี้ยจะอยู่ประมาณ สามจุดเก้าเก้า อยู่ประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็ สามจุดศูนย์เก้า นะคะ อยู่ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้กู้ค่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นเกียร์ธรรมดา ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โล ใครสนใจทักมานะคะ พร้อมลุยดูให้ดูไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกคู่หน้า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ ได้เป็นสีขาว ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นกระบะยกสูง สี่ ประตู พร้อมแครี่บอย กระบะยกสูง สี่ ประตู พร้อมแครี่บอยนะคะ คันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ สองจุดสี่ อี ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ น้ำใหม่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน โล ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน เก้าพันห้าร้อย นะ อยู่ประมาณนี้ นี่ค่ะ เกียร์ออโต้ด้วยปี ยี่สิบ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้า นะคะ ผ่อนอยู่ เก้าพันห้าร้อย อ่ะ ตัวนี้ไปแล้วเนาะ มาดูตัวนี้ไปหรือยัง ตัวนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้หรอก เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ไปแล้ว อ่ะ แล้วก็คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่นสามพัน โล เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด เอาตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน สี่ประตู ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ ประมาณหมื่นนะคะ ประมาณหมื่น นี่ค่ะ ประมาณหมื่น เป็นสี่ประตูนะคะ ยกสูง สี่ประตูยกสูง นี่ค่ะ ได้เป็นเบาะหนังนะนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง ตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวล เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เป็นเกียร์แมนนวล เป็นตัว Z นะคะ อ่ะ ปียี่สิบ ไมล์ แปดหมื่นสามพัน โล นี่ สนใจก็เข้ามาดูได้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าๆ ตีไปหมื่นละกันอยู่ประมาณนี้ นี่ค่ะ แล้วก็คันนี้จะเป็นตัว Hilux Revo นะคะ Hilux Revo เป็นตัว Prerunner นะคะ สี่ประตู คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ เป็นตัว สองจุดสี่ Entry เป็นตัวเริ่มต้นตัวประหยัดค่ะ ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โล อันนี้เป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ โฉมหน้าใหม่ปี สองพันยี่สิบ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย เออ ไม่ใช่ หกพันแปดร้อย สิ ประมาณหมื่น ประมาณหมื่น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ประมาณ เก้าพันแปดร้อย ประมาณนี้แหละ ตีไปหมื่นแล้วกันเนาะ มา ตัวนี้นะคะ เป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูนะคะ กระบะยกสูง สี่ ประตู เป็นตัว สองจุดสี่ อี ปี ยี่สิบ เหมือนกัน อันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โล อันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน อันนี้คุ้มกว่านะ เพราะว่าคันนี้ ไมล์แสนห้าปี ยี่สิบ อันนี้คุ้มกว่า อันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน จ้ะพี่จ๋า ไมล์น้อยกว่านะ ราคาถูกกว่า อ่ะ มาดูภายใน ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้า เป็นเกียร์ออโต้ค่ะนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะคะ สนใจทักมาได้เลย สี่ ประตูยกสูงนะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ประมาณ ประมาณ เก้าพันสองร้อย เก้าพันสองร้อย อยู่ประมาณนี้ เก้าพันสองร้อย เก้าพันสามร้อย อยู่ประมาณนี้ค่ะ คันนี้ก็ สี่ ประตูแต่ว่าไม่มีแครี่บอย คันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เอานี่ปี สิบเก้า อันนี้ปี ยี่สิบ อันนี้ปี สิบเก้า ค่ะ แต่ไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โล สองจุดสี่ อี ไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โล นะคะ สี่ ประตูยกสูงพร้อมแครี่บอย สนใจทักมานะคะ อ่ะ มาดู สาม คันข้างหน้านี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดู สาม คันข้างหลังกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Revo Prerunner สองจุดสี่ High ตัวท็อปค่ะนะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ไมล์ หนึ่งแสนกับอีก สามพัน โล ตัวท็อปเลย หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ นี่ค่ะ ทะเบียน หก ขอไข่พอสำเภา สามเจ็ดเก้าแปด เป็นตัวท็อปตัว High ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ ไฟ daytime เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย คันนี้ปี สองพันยี่สิบ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พี่จ๋า ตัวนี้นะคะ ไมล์แสนกับอีก สามพัน โล ภายในได้เป็นเบาะหนัง แล้วก็กระจกนะคะ เป็นแบบ ออโต้ทั้ง สี่ บาน ได้เป็นปุ่ม push start พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถค่ะ ได้เป็นเบาะหนังด้วย นี่ เกียร์ออโต้ด้วยค่ะคันนี้ สี่ประตูนะคะ ได้เป็นสี่ประตู ด้านหลังเขาก็กว้าง นี่ค่ะ ได้แอร์หลังด้วยนะ ได้แอร์หลังด้วย สนใจทักมาได้เลยนะคะ Prerunner นี่ ด้านท้ายก็ได้กรอบไฟสีดำ กรอบไฟท้าย มีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าด้านหลังสวยมาก มาดูตัว Isuzu ตัว Z กันบ้างค่ะ ทะเบียน หก เออ เก้าหกแปดแปด เอ้ย ทะเบียนสวย สี่ ขอไข่ชอช้างนะคะ สี่ประตูค่ะนะคะ ตัวนี้ดูสิ มีซุ้มลงซุ้มล้อนะคะ หกเจ็ดเก้า หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อ๋อ นี่ได้ปียี่สิบสอง ไมล์เก้าหมื่น หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสอง ไมล์เก้าหมื่นจ้ะพี่จ๋า สนใจทักเข้ามาดูสภาพตัวรถได้นะ นะ เข้ามาดูสภาพตัวรถได้ นี่ค่ะ ให้เปิดดูด้านในสักนิดหนึ่ง ได้เป็นเบาะหนัง เครดิตดี จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ได้แล้วรถทุกคันเราจะมีการตรวจสภาพ สองร้อยสิบห้า รายการให้พร้อมเอ่อ พร้อมส่งเป็นไฟล์ให้ดูเลยนะ ส่งเป็นไฟล์ให้ดูเลย ส่วนคันนี้ค่ะเป็นกระบะ Smart Cab ไม่ใช่สี่ประตูนะ Smart Cab สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน โล ไมล์แสนสี่ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นตัว Smart Cab พร้อมกับ Carry Boy ด้านหลัง คันนี้ราคานี้น่าจะเป็นเกียร์ออโต้ ดูก่อน อ่ะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เพราะว่าราคาอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึง จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ได้เป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้ค่ะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้าย หน้าจอนะคะ touch screen นะคะ เครื่องเสียง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เนี่ยค่ะ สนใจทักมาอันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าเป็น Isuzu นะคะ สี่ประตู หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เกียร์ออโต้เหมือนกัน มาดูด้านหลังค่ะ นี่ใครมองหารถแต่งกันบ้างเอ่ย นะ ก็ได้เป็นตัว Isuzu D-Max X Series นะ ได้เป็นตัว X Series นี่ มี สาม คันด้วยกันค่ะพี่ ได้เป็นสีดำมาเหมือนกันนะคะ คันแรก เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน เป็นตัว Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series ปี ยี่สิบสอง ไมล์ สี่หมื่นแปดพัน โล เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ ไมล์น้อย ไมล์ สี่หมื่นแปดพัน โล ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะพี่จ๋า อันนี้ทะเบียน สี่สามสามแปด หกขอไข่รอเรือ สี่สามสามแปด นี่ค่ะ ได้เป็นเบาะหนังนะ พร้อมชุดแต่ง อืม นี่ ได้แอร์หลังด้วยนะคะ ด้านท้าย สนใจทักมานะ แล้วก็อีกหนึ่งคันค่ะ นะ ทะเบียน หก ขอไข่ยอยักษ์ ห้าสามสองแปด นะคะ เป็น X Series สี่ ประตูเหมือนกันเลยนะ เกียร์ออโต้เหมือนกัน ให้ดู เกียร์ออโต้เหมือนกันค่ะ คันนี้ คัน คันแรกเมื่อกี้ไมล์สี่หมื่นใช่ไหม คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบเอ็ด ไมล์เก้าหมื่น อันนี้ปียี่สิบเอ็ด ไมล์เก้าหมื่นหกเจ็ดเก้า คันนี้ไมล์สี่หมื่นปียี่สิบสอง อันนี้ปีใหม่กว่า ไมล์น้อยกว่านะคะ แล้วมาดูคันสุดท้าย คันนี้ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน อ๋อ ปียี่สิบสอง ไมล์หกหมื่นห้า ไมล์หกหมื่นห้าพันโล โอ้ แต่คันนี้ปียี่สิบสอง คันนี้ปียี่สิบเอ็ด คันนี้ปียี่สิบสอง เฮ้ย คันนี้ก็คุ้มกว่าสี่ไมล์สี่หมื่นแปดพันโล แต่เจ็ด เจ็ดสองเก้า แต่คันนี้เจ็ดสี่เก้านะคะ อ่ะ ก็อยู่ที่คุณลูกค้าเลือกละกัน ใครสนใจรถรุ่นไหน ก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยนะ เข้ามาดูสภาพตัวรถได้ เข้ามาทดลองขับได้ค่ะพี่ๆค่ะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้นะ ดันฟรีดาวได้ ให้ดูท้าย X Series สักนิดหนึ่ง เขาได้แบบว่า นี่ค่ะ sport bar มานะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ไม่ว่าคุณอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ภาคเหนืออีสานใต้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทุกภาคเลยนะคะ มีส่งรถสไลด์ให้ด้วย สนใจยังไงทักเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ